lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องพลังของนักเดินทางว่านักเดินทางในเกม Genshin Impact เนี่ยเก่งแค่ไหนในระดับเนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาวิเคราะห์พลังในการต่อสู้ของนักเดินทางซะหน่อย หรือตัวละครหลักของเราว่าใน Genshin Impact ปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ระดับประมาณไหน โดยเราเนี่ยจะวัดจากระดับการต่อสู้ในเนื้อเรื่องที่ผ่านมาว่าเคยสู้กับใครไปแล้วบ้าง และผลเป็นยังไง ชนะใครบ้างแพ้ใครบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน และเราจะสรุประดับพลังของนักเดินทางในท้ายคลิปนะ และขอเตือนก่อนว่าการที่เราไล่ๆและสรุปเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็ตามที่ยกมาเลยแต่ว่าคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ถ้ามีใครที่เห็นไม่ตรงกันนะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้เช่นเคยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้ด้วยสักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าโดยเราจะไล่เรียงตามที่เจอในเนื้อเรื่องไปเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อดูว่านักเดินทางเนี่ยปัจจุบันนั้นเก่งระดับไหนในเกมนี้นะเหมือนสเกลพลังเนี่ยเทียบกับตัวละครประมาณไหน เริ่มกันที่ศึกแรกใหญ่ๆของนักเดินทางเนี่ยคือตอนที่สู้กับทาทาเกลียหรือชายนั่นเองที่เป็นผู้บริหารฟาตุยอันดับที่ 11 นะการต่อสู้เนี่ยมาจาก quest เนื้อเรื่องเมืองหนิเว่แรกๆเลยที่ตอนนั้นน่ะชายบุกเข้ามาใน Golden House เพื่อมาตามหาโนซิสที่เก็บศพของราชาแห่งหินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนักเดินทางก็เหมือนจะรู้เรื่องนี้ก็เลยตามชายมาแต่ว่าดูเหมือนนักเดินทางจะมาเร็วกว่านิดนึงก็เลยทำให้ชายเนี่ยมาเจอนักเดินทางที่ Golden House พอดีซึ่งตัวนักเดินทางเองเนี่ยก็ไม่อยากให้ชายได้โนซิสไปทั้งสองก็เลยได้เปิดฉากสู้กันอย่างจริงจังนะ ยกแรกเนี่ยนักเดินทางเหมือนจะสู้ชายไม่ได้โดนซัดกลิ้งไปกับพื้นแต่หลังจากนั้นครับยกที่2นักเดินทางเนี่ยได้ใช้พลังธาตุลมรับการโจมตีของชายไว้ได้และรอบๆเนี่ยเหมือนจะมีพลังธาตุหินมาด้วยทำให้ชายต้องเสียหลักไปเลยครับเป็นครั้งแรกวงเล็บและอาจจะครั้งเดียวเลยมั้งนะที่นักเดินทางเนี่ยใช้พลังสองธาตุพร้อมกันในการต่อสู้ครับแต่เหมือนมันก็เป็นแผนของชายครับที่แกล้งทำเป็นเสียหลักเพื่อเข้าไปยังศพของราชาแห่งหินแต่ว่าชายไม่พบโนซิสอยู่ในนั้นก็เลยเข้าใจผิดไปว่านักเดินทางที่มาก่อนเนี่ยชิงโนซิสตัดหน้าไปก่อนแล้วก็เลยเอาจริงเฉยเลยนะในยกที่3ก็คือใช้พลังจากเนตรมารแปลงร่างแบบเต็มตัวเลยมาสู้กับนักเดินทางแต่ผลเนี่ยก็จบลงด้วยชัยชนะของเรานะเหตุผลเนี่ยก็น่าจะเพราะว่านักเดินทางตอนนี้เนี่ยใช้พลังได้2ธาตุพร้อมกันที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ได้ธาตุเดียวคือธาตุลมแล้วชายก็อาจจะประมาทด้วยเขาบอกเองเลยว่าคาดการพลังของนักเดินทางต่ำเกินไปซึ่งนี่แหละคือชัยชนะครั้งแรกที่เราชนะผู้บริหารฟาตุยอันดับที่ 11 ซึ่งชายบอกเลยก็ไม่ได้อ่อนเลยนะใน quest เนื้อเรื่องที่โชว์ลีลาการปรับหุ่นยนต์เพื่อ save ใจน้องชายนะโอ้โหเท่มากเวลาแปลงร่างเป็นไอตัวเนตรมารไฟฟ้าแต่นักเดินทางเนี่ยคือสู้ได้สบายเลยนะอันนี้ก็คือศึกแรกที่โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ และทีนี้อยู่กับเมืองหลีเว่ต่ออีกสักศึกหนึ่งคือตอนที่นักเดินทางเนี่ยสู้กับภรรยาของ Osial ก็คือตอนที่หลีเว่ถูกบุกครั้งที่2นะครับครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมากเท่าไหร่คือเจหนิงทำเป็นหลักแล้วก็จะมีเพื่อนช่วยเยอะมากแต่ไอ้ครั้งที่2เนี่ยจะมีฉากที่นักเดินทางพุ่งเข้าไปหาไอ้ตัวภรรยา Osial แต่โดนเลเซอร์สวนมานัดเดียวคือกระเด็นไปอัดกับภูเขาเลยแทบสลบเลยนะดีที่ได้เฉินเหอมาอุ้มไม่ทันก็เป็นฉากซีนนางเอกไป เอาง่ายๆโดยสรุปฉากนี้คือสู้ไม่ได้นะ <laughs> ภรรยา Osial เนี่ยมันระดับเป็นสัตว์ในตำนานเป็นเทพเลยดีกว่าขณะเมืองหลีเว่เนี่ยต้องขนคนเทพมาทั้งเมืองเนี่ยยังลำบากเลยนะพอเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดเป็น Zhongli เนี่ยคือจัดการได้คนเดียวแบบสบายๆเลยเพราะฉะนั้นสเกลพลังของ Zhongli เนี่ยเป็นอีกระดับหนึ่งแน่นอนนะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่เทพเมืองหลีเว่เนี่ยเป็นพวก Abyss เนี่ยอย่างตอนนั้นเนี่ยก็มีตอนหนึ่งที่นักเดินทางเจอกับ Abyss herald ซึ่งก็มีพี่เดนสเลฟอยู่ด้วยแต่นักเดินทางเนี่ยสู้กับ Abyss herald เนี่ย1-1สบายๆเลย Abyss herald เนี่ยถึงก็ต้องหนีไปเลยนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีพี่แดนสเลฟช่วยจับไว้แต่ก็ไม่ได้ช่วยสู้เท่าที่ดูนะพวกแก๊ง Abyss ทั้งหลายเนี่ย นักเดินทางคือสู้สบายหมดเลยหรืออาจจะยังไม่เจอตัวตึงของแก๊ง Abyss ก็เป็นไปได้ และทีนี้มาที่เมืองอินาซุมะกันบ้างครับนักเดินทางเนี่ยก็ได้สู้กับคนหนึ่งที่เมืองอินาซุมะแบบจริงจังเลยก็คือสู้กับซินยอรานั่นเองหลายคนอาจจะลืมตัวละครนี้ไปแล้วหรือเปล่านะฮะ <laughs> ซึ่งรอบแรกที่เจอกันเนี่ยรอบนี้ไม่ลืมแน่นอนนะก็คือตอนเมืองมอนสเตด patch แรกเลยตอนนั้นเนี่ยนักเดินทางเนี่ยโดนเหมือนสมุนกีกี้2ตัวจับล็อกแขนไว้ก็ดูเงิบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วได้แต่ดูเวนติโดนถีบโดนกระทืบแถมหลังจากนั้นเนี่ยโดนสมุนกิกกี้ทุบหลังคอสลบไปเลยด้วยก็งงเหมือนกันนะทำไมเราดูอ่อนจังฉากนั้นแต่ก็เข้าใจได้อาจจะโดนทีเผลออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ใช้มือได้ก็เลยไม่สามารถรีดพลังอะไรสักอย่างได้คือดูค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่ายก2ครับได้แก้มือก็คือได้สู้กันแบบจริงจังต่อหน้าไรเดนเชอร์กุลและเราเหมือนจะท้าเขาเองด้วยนะซินโยล่าเนี่ยก็อาจจะมองว่าเราอ่อนจากฉากนั้นไงจากฉากก่อนหน้านี้ที่เคยเตะเวนติก็เลยรับท้าซะงั้นแล้วเดิมพันนี้คือใครแพ้ตายนะอุ้ยไม่น่าเชื่อซึ่งยกแรกเนี่ยนักเดินทางชนะได้สบายๆเลยแล้วพอต่อมายกที่2ซินโยร่าก็ได้ใช้พลังของเนตรมันแปลงร่างเต็มตัวซึ่งเอาจริงโอ้โหแปลงร่างมาอลังการมากนะซินโยร่าเนี่ยแต่ว่านักเดินทางเนี่ยก็เอาชนะไปได้ครับ และถ้าดูจากสีหน้านักเดินทางแล้วก็ไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนไม่ได้เหนื่อยไม่ได้ยากไม่ได้สาหัสอะไรเลยนะไม่ได้มีฉากที่แบบเฮ้ยจะแพ้แล้วอะไรเงี้ยคือนักเดินทางอารมณ์เหมือนตบเลยอะ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นพลังของนักเดินทางว่าสู้กับผู้บริหารอันดับที่8เลยนะได้แบบสบายๆเลยแต่ว่าหลังจากนั้นครับหลังจากเราชนะซินยอร่าแล้วก็ไรเดนโชกุนได้ทำการปาดซินยอร่ากลายเป็นฝุ่นเนี่ย เราก็มีฉาก VS กับไรเดนโชกุนและไรเดนเอต่อซึ่งก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงคือตอนที่ก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีฉากที่เราไปช่วยโทมะที่กำลังจะโดนไรเดนยึด vision ไปแต่นักเดินทางเนี่ยไปขวางไว้ทันทำให้ไรเดนเนี่ยมาจัดการด้วยตัวเองครับเลยดึงเข้าไปในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์โอ้โหแบบดึงไปตบเลยอะ หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนไรเดนตบร่วงหมดสภาพจนสลบไปเลยแต่ก็แปลกใจที่ว่าไม่ตายนะหมายถึงไม่เป็นผงอะ และทีนี้ก็มีอีกรอบที่2ก็คือหลังจากซินยอร่าโดนปาดไปแล้วกลายเป็นผงไปอย่างที่บอกไรเดนโชกุนก็ได้ให้นักเดินทางเนี่ยเดินออกจากปราสาทไปซึ่งด้วยจิตสังหารหรือก็เพราะว่าเพิ่งเห็นคนเป็นฝุ่นต่อหน้าน่ะ นักเดินทางก็เดินโอ้โหเดินอย่างเมาอะฉากนั้นน่ะออกมาจากปราสาทแล้วพอพ้นขอบปราสาทมาปุ๊บโอ้โหไรเดนพุ่งตามมาจะฟันซะงั้นแล้วก็ฉากพีคก็เกิดขึ้นนะก็คือที่คาซึฮะเนี่ยรับดาบได้วงเล็บไม่น่าเชื่อนะว่ารับได้ยังไงนะโอ้โหด้วยพลังแห่ง vision 2อัน แล้วเราเนี่ยก็โดนดึงเข้าไปในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์อีกรอบนึงทีเนี้ยตอนเริ่มสู้กันรอบนั้นน่ะตัวนักเดินทางสู้ไรเดนไม่ได้เลยนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับยาเอมิโกะเคยฝึกนักเดินทางมาก่อนถ้าใครยังจำได้มันจะมี quest ที่เราหลบไฟฟ้าคือเหมือนซ้อมมาแล้วนะและอย่างหนึ่งคือมีพลังมิตรภาพมาช่วยด้วยจากทั้งชาวเมืองอินาซุมะจากยาเอมิโกะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะจนทำให้เราสามารถเอาชนะไรเดนเอได้นะซึ่งก็โอ้โหเอาจริงผมคิดว่าไรเดนโดนแกงนะที่สำคัญดูเหมือนว่าไรเดนเนี่ยก็จะยังไม่ได้เอาจริงด้วยดูได้จากอะไรจากไรเดนเอเนี่ยจะมีท่าไม้ตายประจำตัวซึ่งก็คือท่ามุโซโนฮิโตดาชิคือวิชาดาบที่สมัยก่อนนะใช้ผ่าเกาะเป็น2ฝั่งที่เหลือกระดูกงูไว้นะปัจจุบันนะแล้วก็ใช้ประหารซินโยร่าด้วยแต่ตอนสู้กับนักเดินทางเนี่ยไรเดนไม่ได้ใช้วิชานี้กับนักเดินทางนะซึ่งถ้าไรเดนเนี่ยงานแบบนี้ออกมาเนี่ย นักเดินทางก็อาจจะเป็นฝุ่นไปแล้วแต่เราก็พอเดาได้ว่าไรเดนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่สุดด้วย quest เนื้อเรื่องมันก็มีความที่ไรเดนเอเนี่ยก็อยากจะหลุดออกมาจากบางอย่างเหมือนกันนะแล้วก็ได้ยาเอมิโกะมาช่วยบางอย่างด้วยก็ถือว่านักเดินทางเนี่ยชนะจากพลังมิตรภาพแล้วกันแต่ก็จะยกว่านักเดินทางเก่งกว่าไรเดนเลยเนี่ยก็คงยังจะไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีต่อครับหลังจากในเรื่องอินาซุมะจบไปก็มาที่ซูเมรุกันโดยเราเนี่ยจะได้สู้กับสกาดามุชซึ่งตอนนั้นเป็นผู้บริหารฟาตุยอันดับที่6ซึ่งต่อสู้กันเนี่ยตอนนั้นสกาดามุชกลายเป็นกันดั้มไปแล้วเคยได้รับพลังจนกลายเป็นเทพไปแล้วนะแถมได้พลังจากโนซิตสายฟ้าด้วยซึ่งในตอนยกแรกที่สู้กันเนี่ยมันจะมีซีนหนึ่งที่นักเดินทางได้โชว์พลังทางกายภาพของเขาที่สามารถรับมือไอตัวหุ่นกันดั้มสกาดามุชได้นะซึ่งฉากนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่านักเดินทางเนี่ยค่อนข้างมีพละกำลังเหนือมนุษย์อยู่พอสมควร และที่น่าสนใจคือเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ไม่เคยโชว์อะไรแบบนี้เลยแต่ต้านได้ประมาณหนึ่งสุดท้ายเนี่ยก็โดนละมุดตบลงมาร่วงลงมาด้านล่างวิหารอยู่ดีนะคือพลังหุ่นยนต์เยอะเกินไป แล้วพอมาต่อยกที่2ปุ๊บนักเดินทางครับก็ได้วิ่งเข้าไปเพื่อจะเอาดาบไปแทงตรงใจกลางพลังงานของหุ่นยนต์กันดั้มสกาลามุดแต่ก็ไม่สำเร็จโดนละมุดชกเข้าเต็มหน้าร่วงลงมาพื้นแตกกระจายก่อนที่ละมุดจะเตรียมปิดเกมแล้วแต่นาฮิดะครับนี่เลย save สุด save ของเรานะมาขวางไว้ก่อนทำให้นาฮิดะถูกจับตัวไปเพื่อได้ชิงโนซิตแต่สุดท้ายเนี่ยจากฉากนั้นเนื้อเรื่องก็เฉลยทั้งหมดครับว่าเป็นแผนนาฮิดะตั้งแต่แรกที่ได้ใช้พลังแห่งห้วงฝันใส่ละมุดทำให้ติด loop 168 รอบ168นี่เลขสวยนะ หรือผู้ดูแบบคือนักเดินทางเนี่ยโดนละมุดตบไปทั้งหมด168 รอบในความฝันนะจากนั้นนาฮิดะก็ได้ช่วยปลุกความทรงจำที่นักเดินทางเคยสู้กับละมุดแล้วโดนตบไปนั่นแหละ168 รอบพร้อมทั้งรวบรวมปัญญาของประชาชนในการเอาชนะสกาดามุชมาแปลงเป็นความรู้และส่งให้นักเดินทางด้วยโอ้โหคือได้ buff พลังพระเจ้านะนักเดินทางเนี่ย กลายเป็นร่างทองฝังเพชรคือได้จากนาฮิดะและจากคนทั้งเมืองด้วยเดี๋ยวนะพูดไปทำไมมันซ้ำๆกับไอ้ตรงอินาซุมะเมื่อกี้วะ <laughs> ตอนชนะไรเดนได้นี่ก็มีพลังมิตรภาพเหมือนกันนาฮิดะนี่ก็คือเอาพลังมิตรภาพมามอบให้เลยนะทำให้นักเดินทางเนี่ยเอาชนะละมุดร่างเทพไปได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีคนช่วยอีกแล้วนะถ้าสู้แบบตัวตัวไม่มีเทพช่วยเนี่ยก็ดูแววแล้วไม่มีทางเอาชนะละมุดร่างนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะเคยแพ้ไปแล้วด้วย168 รอบ และหลังจากนั้นไม่นานเลยนะก็เป็นฉากเหมือนฉากท้ายฉากปิดเมืองซูเมรุอะเราเจอกับ Dottore ครับที่เป็นผู้บริหารอันดับที่2และเป็นรอบที่2ที่เจอกันในซูเมรุด้วยก็คือจะต่อกับที่สู้กับละมุดเมื่อกี้เลยระหว่างนั้นเดินทางกำลังคุยกับไฮดะอยู่ อยู่ดีๆก็มีเสียงวิ่งเข้ามาจนนักเดินทางสลบไปเลยนะซึ่งแน่นอนคนที่ทำก็คือ Dottore นั่นแหละรอบนี้เนี่ยเอาจริงไม่ได้สู้ด้วยซ้ำโดนอะไรก็ไม่รู้สลบไปก่อนสลบง่ายมากนะครับ ซึ่งถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยต่อให้มีไฮดะช่วยก็เป็นไปได้ว่าน่าจะแพ้อยู่ดีเพราะ Dottore เนี่ยโอ้โหโหดมากนะเพราะเขาเองเนี่ยก็ดูมั่นใจมากแล้วก็พูดเองด้วยว่าพลังในการต่อสู้ของเขาเนี่ยเหนือกว่าไฮดะแบบมากๆนะอย่ามาสู้กันเลยดีกว่า และล่าสุดเราก็ได้ VS กับ Arlecchino ซึ่งเป็นผู้บริหารฟาตุยอันดับที่4นะฮะ ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็มาจาก quest เนื้อเรื่องของ Arlecchino เป็นตอนที่พวกลินี่ลิเนตเฟมิเนต ถูก Arlecchino เนี่ยท้าประลองเนื่องจาก Arlecchino กำลังจะทำการประหารเด็กในบ้านแสนอบอุ่นเพราะทำผิดกฎร้ายแรงและพวกลีเน่ไม่เห็นด้วยก็เลยพยายามจะคัดค้าน แต่ Arlecchino บอกว่าถ้าแสดงความแข็งแกร่งให้เธอเห็นได้จะยอมรับการคัดค้านนี้ ทีนี้นักเดินทางเนี่ยก็ขอเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยจะไปแจมเขาเฉยทำให้กลายเป็น4 รุม 1นะครับ และก่อนที่จะสู้เนี่ยนักเดินทางมีบอกด้วยว่าฉันขอดูฝีมือของผู้บริหารอันดับที่4หน่อยมีขิงนะอารมณ์ว่ากูตบมาแล้วสักอันดับ8อะไรเงี้ย จากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น หลังจากสู้ไปสักพักเนี่ย Arlecchino ก็ได้แปลงร่างแบบเต็มตัวนะซีนนั้นคืออลังการสุดๆแสดงให้เห็นถึงพลังอันมหาศาลโคตรเท่นะทีนี้พวกลีเน่เนี่ยก็พยายามจะงานทุกวิธีเพื่อจะเอาชนะ Arlecchino แต่ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้แบบขาดลอยรวมถึงนักเดินทางด้วยนะที่ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนในตอนนั้นเนี่ยถูกพลังของ Arlecchino พันธนาการไว้คือจับไว้เลยนะไปไหนไม่ได้สักคนแต่ทีนี้ นักเดินทางเนี่ยตอนนั้นสลัดหลุดออกมาได้เพียงคนเดียวและสามารถพุ่งไปขวาง Arlecchino เพื่อจะช่วยพวกเด็กๆซึ่ง Arlecchino ก็ได้ชมนักเดินทางว่าแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะที่สามารถหลุดออกมาได้แต่ว่าหลังจากนั้น Arlecchino ก็ได้ทำการเบิกเนตรกลางอาณาเขตทำให้นักเดินทางเนี่ยกลายเป็นอยู่ในภวังค์ขยับตัวไม่ได้ จากนั้น Arlecchino ค่อยๆเดินมาหานักเดินทางเหมือนจะเดินมาปิดเกมโอ้โหฉากแบบสิ้นหวังสุดๆนะครับแต่ไปๆมาๆเนี่ยเจ๊แกเดินมาจับไหล่นักเดินทางซะงั้นพร้อมกับทิ้งท้ายแบบเท่ๆไว้ว่า แต่ว่า ยังไม่เพียงพอจะเอาชนะฉันหรอก โอ้โหพีคฉากนี้คือแพ้ขาดลอยดีนะครับไม่ได้คิดจะจริงจังเท่าไหร่เหมือนสู้ซ้อมมือเฉยๆ คือรุม4คนยังเอาไม่ลงเลยนะ แถมคือดูสบายๆไร้รอยขีดข่วนด้วยอ่ะคือถ้าเป็นศัตรูกันจริงๆเนี่ยน่าจะตุยไปแล้วอ่ะอันนี้คืออารมณ์เหมือนมันเป็นมิตรกันแล้วไงแค่ว่ามันอ่ะมีเข้าใจผิดปากเสียงกันนิดหน่อย ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็พิสูจน์หลายอย่างได้เพราะนักเดินทางเนี่ยก็ถือว่าเอาชนะมาหลายสิ่งอย่างเช่นอ่ะที่ไรเดนโชกุนบ้าง แล้วก็เทพกันดั้มละมุดบ้างอะไรเงี้ยแต่มันมีคนช่วยไงแต่ฉากนี้เนี่ยก็ชัดเจนครับว่าโอเคเราผ่านเทพมาแล้วผ่านผู้บริหารมาหลายคนแต่อันดับที่4เนี่ยแค่คนเดียวเนี่ย Arlecchino เนี่ย ไม่มีภาพจะชนะได้เลยนะเพราะฉะนั้นเดินทางเนี่ยห่างชั้นสุดๆกับผู้บริหารอันดับที่4ของฟาตุยชัดเจนมากๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับการต่อสู้ทั้งหมดที่ผ่านมาของนักเดินทางทีนี้มาสรุปกันดีกว่าว่าสเกลพลังของนักเดินทางเนี่ยอยู่ประมาณไหน ซึ่งถ้าดูจากพลังในการต่อสู้เนี่ยชัดเจนว่าสเกลพลังของนักเดินทางยังไม่เท่าเทพแน่ๆนะถือว่าอาจจะใกล้ประมาณหนึ่งอาจจะลงมาสัก2 step และที่เคยสู้ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เพราะมีพลังมิตรภาพช่วยหมดเลยนะถ้าสู้แบบ 1-1 เนี่ยก็จะมีแค่ Childe Signora อันนี้ชัดเจนว่าเหนือกว่า Abyss herald อย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า Abyss herald เนี่ยสเกลพลังอยู่ประมาณไหนนะ ที่เหลือเป็นคนช่วยก็คือไม่นับเพราะฉะนั้นเดินทางเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณผู้บริหารอันดับที่5 6 7ประมาณนี้แหละเพราะว่าเราบีบจาก ชนะอันดับ8แต่แพ้อันดับ4ใช่ไหม มันก็เหลือแค่5 6 7นะ ที่น่าจะพอสู้ได้เพราะว่าไออันดับอันเนี้ยมันเรียงตามความเก่งอยู่แล้ว แต่ดีไม่ดีเนี่ยถ้าอันดับที่5เนี่ยก็อาจจะยังไม่ไหวเพราะว่าขนาด Arlecchino อันดับ4อ่ะยังไม่มีภาพอะไรเลยนะถ้ายิ่ง top 3 ขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเนี่ย กับจันล่าสุดที่เจอในนัดรันอย่างเงี้ย Dottore เนี่ยไม่มีทางสู้ได้แน่นอนนะพวกนี้สเกลพลังระดับเทพไปแล้วนะแต่อย่างน้อยๆอะอาจจะไม่เท่าเทพแต่ว่าก็พอพูดได้ว่าเยอะกว่าพวกผู้ใช้ vision ทั่วๆไปนะแต่ว่าผู้ใช้ vision บางคนที่แบบใกล้เคียงเทพก็จะดูเหมือนนักเดินทางเนี่ยก็อาจจะสูสีหรือน้อยกว่าอยู่ดีเช่นเฉินเหอที่ใช้พลังน้ำแข็งหยุดคลื่นยักษ์จากไอเทพ Osial ภรรยาได้อะก็โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นตัวละครบางตัวที่เป็นแบบผู้ถือ vision แล้วมีวีรกรรมแบบโหดๆอ่ะก็ไม่แน่สเกลพลังอาจจะใกล้เคียงหรือมากกว่านักเดินทางนิดหน่อยด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลหลักๆที่มีอยู่ตอนนี้นะซึ่งอนาคตแน่นอนนักเดินทางเนี่ยต้องมีเหตุการณ์อัปเกรดให้เก่งกว่านี้นะจะมาใช้ดาบ1ดาวดูเบลดสยบทุกเมืองก็ไม่ไหว แต่ล่าสุดรู้สึกเมืองนัดรันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนดาบแล้วนะอาจจะโดนล้อมานาน <laughs> แล้วอันหนึ่งที่ตลกคือเวลาต่อสู้ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกือบทุกครั้งเนี่ยนักเดินทางเนี่ยจะใช้แค่ดาบวิ่งไปฟันศัตรูเท่านั้นหรือก็พุ่งหรือก็กระโดดเข้าไปอะไรเงี้ยแต่พลังธาตุต่างๆที่ได้มาไม่ได้ใช้เลยนะคือนี่งงมากทำไมไม่ใช้นะจริงๆแล้วนักเดินทางอาจจะยังไม่เอาจริงก็ได้ เห็นใช้แค่ตอนสู้กับชายอ่ะแล้วผมมันก็มาเห็นใช้อีกรอบหนึ่งตอนที่มาขิงพลังตัวเองตอนเข้ามือนัดรันงงมากแต่ตอนสู้ไม่ใช้ แล้วก็แน่นอนอีกคนหนึ่งที่สู้ไม่ได้คืออันโนนกอสตอนเริ่มเกมนะอันนี้คือโดนตบร่วงทั้งพี่ทั้งน้องเลยแต่ที่สงสัยคือตอนนั้นอ่ะเราจะมีดาบสีทองเท่ๆอยู่อันนึงตอนที่ถือสู้ตอนฉากเริ่มเกมของเราอะหายไปนะแต่ของน้องเราอะในที่อยู่ฝั่งอบิดอะมีนะตอนในเนื้อเรื่องที่น้องเจอกับพี่เดนอะน้องถือดาบอันนี้นะแต่ของตัวเราเองเนี่ยหายไปซึ่งไม่แน่ใจถ้าไอ้ดาบเล่มนี้มันเผอิญกลับมาด้วยเนื้อเรื่องบางอย่างก็อาจจะเทพก็ได้นะ และนี่แหละก็คือคลิปชวนคุยว่าสเกลพลังของนักเดินทางเนี่ยอยู่ระดับไหนในเนื้อเรื่องปัจจุบันนั่นเองนะครับก็คิดเห็นยังไงเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ว่านักเดินทางเนี่ยจะเก่งกว่านี้ได้ยังไงนะอันนี้เป็นคำถามปริศนาสำหรับผมเลยนะ <laughs> ว่าจะอัปเกรดเมื่อไหร่เหรออัปเกรดยังไงเหรอหรือต้องรอได้ทุกธาตุก่อนแล้วมาฟิวชั่นกันเฮ้ยเป็นไม่ได้นะอาจจะเทพขึ้นตอนได้พลังธาตุน้ำแข็งก็ได้แล้วก็7รวมเป็น1อะไรเงี้ยโอ้โหได้พลังธาตุแสงมาเงี้ย make sense นะเพราะก่อนหน้านี้ 4-5 พลังมาแล้วไม่ได้ใช้เลยนะอ่ะยังไงก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง Lakoi Play กับคอนเทนต์ปั่นๆของเกม Clear Universe ต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ติดตามกันมาตลอดนะจนถึงตอนนี้ 60,000 sub แล้ววันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย